สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ DB eFootball กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราพาทุกท่านมารับชมคู่รอบชิงชนะเลิศนะครับในซีซั่น DB 64 ทีม Knockout ซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่ 12 นะครับ จะเป็นการเจอกันระหว่างคุณแท็กจากคลับ OSC จะเจอกับชนลทิศนะครับจากคลับ 4 กุมาร คู่นี้โคจรกันมาเจอกันเป็นครั้งแรกนะครับในรายการ DB เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าใครจะคว้าแชมป์ไป โอเคครับ เดี๋ยวมาดูแล้วนักเตะฝั่งคุณแท็กสุประชัยกันก่อนนะครับ มาในแผน 4-1-1-4 long ball counter นะครับ เริ่มที่ผู้รักษาประตูปีเตอร์ชไมเคิลคู่เซนเตอร์คานาวาโรกับเนสตาแบ็คขวาอารอนวบิซาก้าแบ็คซ้ายฟิลิปลาม กลางรับตัวเดียวนะครับจะเป็นวิเอรากลางรุกเลโอเนลเมสซี่หน้าต่ำจะเป็นเอเดนฮาซาแล้วก็ปีกซ้ายนะครับจะเป็นเนมาปีกขวาซอนฮึงมินบิดเคอร์เลอร์ ส่วนหน้าเป้าตัวเดียวนะครับจะเป็นคาวไฮรุมมินิเก้นะครับผมส่วนแล้วนักเตะฝั่งคุณชนลทิศนะครับมาในแผน 4-2-2-2 long ball counter นะครับแผนยอดฮิตยอดนิยม ผู้รักษาประตูปีเตอร์เช็คคู่เซนเตอร์นะครับบอดินี่กับซาลิบาแบ็คขวาคอสตาคูต้าแบ็คซ้ายเดวี่กลาง 2 ตัวนะครับโจเมนี่ยืนคู่กับคิมมิดกลางรุก 2 ตัวนะครับเฮอร์เนสยืนคู่กับเลโอเนลเมสซี่ส่วนคู่หน้านะครับจะเป็นคีเลียนเอ็มปาเป้ร่างทีมชาติยืนคู่กับคาวไฮดูมินิเก้เหมือนกันนะครับผม โอเคครับมาชมเกมกันเกมเริ่มครับในครึ่งแรกเป็นคุณแท็กได้เคลียร์ก่อนจะบุกจากซ้ายไปขวา ส่วนคุณชนลทิศนะครับมาในชุดสีแดงจะบุกจากขวาไปซ้ายเอาละครับเพลแรกคุณนี้ลูกนี้คุณแท็กจี้มาแล้วก็เมสซี่ครับยิงเข้าไป1-0เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เปิดมาก็ยิงเลยเหรอ ยังไม่ทันอธิบายอะไรเลยนะครับ ดูนะครับเพลแรกเล่นลูกสูตรแล้วก็จ่าย killer pass เมสซี่แหละครับลูกนี้แล้วก็จี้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 มาแล้วก็เล่นงานไปที่เสาแรกแหละครับ โอ้โห อะไรกันเนี่ย แทงช่องโดยลูมินิเก้แล้วครับ ดูนะครับพยายามจะเบียดแล้วนะกองหลังแต่ว่าก็เอาเมสซี่ไม่อยู่แล้วครับได้ดีดไส้ก้อยไปเล่นงานที่เสาแรกนะครับ ขึ้นนำไปแล้วก็ฝั่งคุณแท็กได้ประตูขึ้นนำเร็วในนาทีที่1เท่านั้น เอาแล้วผมยังอธิบายอะไรยังไม่ทันเสร็จยังแนะนำอะไรไม่ <laughs> ยังไม่ทันแนะนำอะไรเลย เอาแล้วครับ เกมเปิดแล้วครับลูกนี้เอาแล้วครับได้ใส่ซ้ายบ้างได้ทักทายไปบ้างครับแต่ยังตีเสมอไม่ได้เซ็งเลยครับ เป็นลูมินเก้ล่างหัวโล้นครับ <laughs> เดี๋ยวนะครับอันนี้เป็นการปรับกราฟิกต่ำนะครับเพื่อจะอัดคลิปมาได้บางคนโทรศัพท์ไม่อำนวยเนาะยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆแหละครับ โอเคมาชมเกมกันต่อ ฝั่งคุณชลทิศเนี่ยเป็นแชมป์มา1ครั้งแล้วนะครับในรายการ DB ในคว้าแชมป์ในรายการซีซั่นแชมป์หน้าใหม่ส่วนคุณแท็กนะครับได้แชมป์ไป12สมัยแล้วนะเฮ้ยประมาณ11หรือ12นี่ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วลูกนี้มาที่เมสซี่เลยเล่นงานไปที่เสาแรกเฮ้ย อะไรครับเนี่ย ผมเผลอแป๊บเดียวยิงอีกแล้วครับเมสซี่เหมือนกันที่เดียวกันเสาแรกเหมือนกัน เฮ้ย เผลอไม่ได้ครับคู่นี้ดูนะครับลูกนี้พลิกนิดนึงเข้าขวาแล้วก็แทงมาที่เมสซี่แหละครับได้ใส่ขวาเข้าไป เล่นงานไปที่เสาแรกเอาแล้วครับกลับมาสมันเกอร์เสมอกันอีกครั้งที่1-1มุมเดียวกันที่เดียวกันคนยิงคนเดียวกัน อะไรครับเนี่ย เกมกลับมา reset กันใหม่แล้วครับ ผมทีคุณทีว่ากันอย่างนั้นแหละครับคู่นี้ แล้วตรงนี้จ่ายเสียฝั่งคุณแท็กมาที่เฮอร์เนสตัดได้แล้วครับจี้ออกซ้ายมาจะเล่นยังไงจ่ายไปเสียวันบิสซาก้าตัดได้มาที่ซอนฮึงมิน ไหลไปลูเมเก้ครับควายไปก็แต่ยังถึงครับถึงเมสซี่ ออกซ้ายไปครับซ้ายมีเติมขวาไม่แต่งลูกนี้จะเล่นยังไงครับมาที่ร่องน้ำสีน้ำเงินสีน้ำฟ้าแล้วครับจี้วนซ้ายวนขวาอยู่ไหลเล่นกันสั้นๆวันชูมาที่หาซาได้ double touch จะยิงหลอดม่วงแต่ก็โดน stunning ไปก่อนยังโดนบล็อกไปได้จะได้สวนแล้วครับลูกนี้เฮอร์เนสพลิกมาที่เอ็มบัปเป้ คืนกลับมาตั้งกันใหม่ครับคืนยาวมาเลยเอาแต่แตะบอลยาวนิดนึงเป็นคุณแท็กตัดได้แล้วครับลูกนี้มาที่เมสซี่จี้ออกไปแล้วครับจ่ายออกมาซอนนึงมินจะปั่นจะหักแล้วบิดหรือไม่แล้วลูกนี้บิดไม่ถนัดถนวงเท่าไหร่ยิงไปติดบล็อกแล้วครับ แต่ยังได้เป็นลูกทุ่มครับลูกนี้ ทุ่มเข้าไปในก็โดนอ่านมาได้ จะได้เอ็มบัปเป้ครับบอลมาเข้าทางเอ็มบัปเป้ลูกนี้จี้ไปแล้วก็จ่ายไม่ดีเท่าไหร่แล้วครับฝั่งคุณชลทิศ แล้วฝั่งคุณแท็กตัดเกมได้ลูกนี้ก็โดนปั๊มไปแล้วครับ ตัดกันไปตัดกันมาแล้วครับคู่นี้ในช่วงต้นเกม ไหลออกมาที่เมสซี่ครับ จะเล่นยังไงครับพลิกออกขวาไปมาที่ลูมินิเก้จะพลิกได้หรือไม่ตวัดมาถึงหรือไม่ก็เคลียร์มาก่อนยังนับ2ไม่ได้แต่จังหวะ2ยังเข้าทางเป็นคุณแท็กบอลพัวพันนิดนึงไปเข้าทางฝั่งคุณชลทิศเบิ้ลมาเมสซี่ได้ double touch แล้วก็ stunning ติดเซฟ เซฟ ยังอยู่ ยังนับ2ไม่ได้ ยังแค่1-1ดูนะครับได้ double touch หลอดม่วง แต่ว่าไม่หนีมือเท่าไหร่แล้วครับยังไม่หนีมือผู้รักษาประตูเท่าไหร่ ยังได้เป็นลูกเตะมุมครับ corner kick จะเล่นยังไงครับลูกนี้ของคุณชลทิศจากคลับซีกุมารเปิดเข้ามาลุ้นแล้วครับลูกนี้ก้องมงสกัดออกมาก่อนฝั่งคุณแท็กจะได้สวนหรือไม่ จะสวนก็สวน เขาเรียกว่าเวลาสวนเตะมุมเนี่ยมันมีแค่ตัวเดียวครับทำให้สวนยากนิดนึงแต่ว่าถ้าบุกกันมาเร็วก็ได้แต่ลูกนี้ไหลมาแล้วครับ แต่ก็ไปติดเดวี่ครับ นี่ก็คือแบบประมาณว่ามันมีผู้เล่นน้อยนะเพราะว่าตอนเปิดเตะมุมเนี่ยไปตั้งรับกันหมด <coughs> เจ็บคอ <laughs> แล้วมาที่เมสซี่ตรงนี้ก็จ่ายไปติดวิเอร่าครับตัดได้แล้วฝั่งคุณแท็กมีซ้ายว่างจะจ่ายให้ซ้ายแต่ก็โดนปั๊มไว้ก่อนมาที่ลูมินิเก้ยิงแม่เฉียวสองออกไป ยังขึ้นสองไม่ได้ยังได้เสียวอยู่ ดูนะครับลูกนี้ปั๊มมาแล้วก็ไปเข้าทางเมสซี่แล้วครับได้ลูมินิเก้พลิกใส่ซ้ายเฉียวสองออกไปครับ โอ้โห ยังอยู่ไอ้คำยังอยู่ติดเซฟอะไรพวกนี้ <laughs> คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะมันเป็นคำที่แบบผมชอบนะแล้วก็มันเป็นสไตล์ผมรู้สึกว่าพากไปเรื่อยๆก็เริ่มหาแบบสไตล์ตัวเองได้แล้วนะ ยังอยู่ติดเซฟติดเซฟอะไรพวกเนี้ย <laughs> คอมเมนต์เยอะมากนะครับที่เข้ามาชอบในคำพวกนี้ของผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆแหละครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม โอเคมาชมเกมมาต่อลูกนี้แม่ปล่อยบอลไหลไปจ่ายลึกไปนิดนึงคุณแท็กจะได้สวนแล้วครับซอนฮึงมินเล่นยังไงจ่ายเข้าในมาเล่นกันสั้นๆก็ไปติดคิมมิด นะครับจะได้สวนลูกนี้มาที่ร่องน้ำสีแดงเอ็มบัปเป้พลิกบอล ดึงจังหวะนิดนึงครับเฮอร์เนสดีดไซด์ก่อยมาถึงลูมินิเก้เอ็มบัปเป้ได้ double touch ลูกนี้ได้ใส่ขวาแม่ก็เบาเกินไป ไปเข้าซองปีเตอร์ชไมเคิลแล้วครับ ฝั่งหนึ่งเป็นปีเตอร์ชไมเคิลอีกฝั่งหนึ่งเป็นปีเตอร์เช็คแล้วครับปีเตอร์เจอปีเตอร์ปีไหนจะอยู่ปีไหนจะไปลูกนี้ได้ใส่ซ้ายแม่โอ้โห มันเป็นจังหวะผิดนิดหน่อยนะเมื่อกี้ ถ้าเข้าขวาอาจจะดีกว่านี้เนาะเมื่อกี้มันไปเข้าซ้ายซะ แต่คุณแท็กไม่สนใจก็ไปกันต่อลูกนี้จะสวนก็สวนไม่สุดแล้วครับยังจบไม่ได้ รู้สึกว่า20 นาทีหลังเป็นฝั่งคุณชลทิศแล้วครับที่มีโอกาสมากกว่า ตอนต้นเกมเนี่ยเป็นฝั่งคุณแท็กเนาะตอนนี้โมเมนตัมเปลี่ยนไปอยู่ฝั่งคุณชลทิศแล้ว ใกล้จะหมดเวลาในครึ่งแรกแล้วล่ะครับยังเสมอกันอยู่มาที่เมสซี่เอาละครับซอนหนึ่งมินจะได้บิดหรือไม่ไม่บิดคืนมาที่ลูเมนิเก้พลิกบอลพลิกซ้ายพลิกขวาวนมาที่เมสซี่ลูกนี้แม่มีกระตุกนิดนึง แต่มาที่เอ็มบัปเป้ครับจะได้สวน
Two added minutes has been indicated.
จะขึ้น2ได้หรือไม่ในช่วงทดเวลาในครึ่งแรกก็โดนเนต้าเบียดไว้ได้เอาแล้วคุณแท็กตัดได้โยกยาวๆมาเลยครับตั้งมาที่เนย์มาร์มงชงไปก็โจเมนี่ตัดเกมได้ตรงนี้เอาแล้วมาที่ลูกนี้ก็เอ็มบัปเป้ <laughs> double touch ไปติด จ่ายแล้วก็ไปติดแล้วครับจังหวะเมื่อกี้ ก็จบเวลาในครึ่งแรกไปตรงนั้นเลยแหละครับยังเสมอกันอยู่ที่1-1ฝั่งคุณชลทิศยิง6ตรงกรอบ1เข้า1 นะครับ
We are glad to inform you that today's match day programs are available from stands located by the gates.
แล้วก็ฝั่งคุณแท็ก ยิง 2 ตรงกรอบ1 เข้า 1 ยังเสมอกันอยู่แล้วครับ
I'm sure they will make fine souvenirs.
นี่ฝั่งคุณแท็กก็มีการขยับดันขึ้นไปนิดนึงเนาะ ส่วนคุณชลทิศก็ยังใช้ชุดเดิม ไม่มีการปรับ โอเคครับมาชมเกมกันต่อในครึ่งเวลาหลัง สลับฝั่งกันเรียบร้อยแล้วแหละครับ ตรงนี้เมสซี่ตัดได้ จะเล่นยังไงครับ โดมินิเก้เอเดนาซาเอาแล้วจี้ออกซ้ายไปได้ซ้ายได้ซ้ายลูกนี้ได้แป้2-1เป็นฝั่งคุณแท็กแล้วครับออกนำอีกครั้ง โอ้โห มัวแต่ไปอ่านเท้าขวาแล้วครับ ไปอ่านขวาเลยจี้ออกซ้ายเลยดูแล้วตรงนี้ ฝั่งคุณชลทิศเนี่ยไปอ่านด้านขวานะแต่ว่าคุณแท็กเปลี่ยนจังหวะ หักมาซ้ายแล้วก็จี้มาเลยครับ นี่ดูภาพมุมนี้นะครับ ดูแล้วหักเข้าซ้ายแล้วก็ตรงนั้นไม่มีใครแหละครับได้จี้ได้มาดวลเดี่ยวกับผู้รักษาประตูแล้วก็เล่นงานไปที่เสาแรกเช่นเดิม เอาละครับเป็นคุณแท็กออกนำอีกครั้งครับที่2-1 จะเล่นยังไงครับตรงนี้มาที่เฮอร์เนส จะอยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้ครับลูกที่2ต้องมาคิมมิด วนเล่นกันสั้นๆมาที่ลูมิเก้ได้ double touch แล้วก็ใส่ซ้ายชนเสายังอยู่คีออกมายังตีเสมอไม่ได้ยังแค่1-2โอ้โห คิมมิดพลิกบอลครับลูกนี้ พลิกซ้ายพลิกขวาจ่ายออกมาคอสตาคูต้าจะคอสหรือไม่ได้คอสก็ไปลูกนี้แหมไม่ได้ขึ้นมงโดนสกัดออกมาก่อนเป็นฝั่งคุณแท็กจะได้สวนแล้วครับ ฮาซาจีออกมาแล้วครับล่องน้ำสีฟ้าลูกนี้จะเล่นยังไงตัดเข้าในวนออกซ้ายเบิร์นมาที่ลูมินิเก้มีซ้ายมีเติมขวามีแต่งลูกนี้ก็จ่ายไปติดคอตากูต้าแล้วครับแล้วเมสซี่จะได้จี้แล้วครับลูกนี้จี้มาคนเดียวไม่มีใครเข้ามีเวล่ามาประคองฝั่งคุณแท็ก คิมมิดมีเพื่อนรอข้างในแต่จ่ายมาที่เมสซี่เบิ้ลคืนมาจังหวะเดียวแล้วก็จะตวัดไปก็ไปติดบล็อกวีล่าซะก่อนแล้วครับแต่ยังได้ไปลูกเตะมุม แม่ถ้าไม่ติดบล็อกวีล่าเนี่ยได้ลุ้นแหละครับได้ลุ้นไล่เสียวแน่นอนเพราะว่ามีคนรออยู่2คนนะครับตรงนั้น เอาละครับได้ลูกเตะมุมจะเล่นยังไงเมสซี่ลองโยนเข้าไปก็ชกออกมาก่อนโมงชงไปก็ไปเข้าซองปีเตอร์ชาไมเคิลนะครับเบาเกินไป มันเป็นจังหวะที่บังคับเล่นแหละครับถ้าเราไม่เล่นก็อาจจะโดนสวนก็ได้นะครับลูกเมื่อกี้ ตรงนี้ติดซาลิบา เบิ้ลมา เล่นกับเฮอร์เนสแหละ
The attendance for this match was 71,649.
ครับตวัดไปแต่จังหวะ2ยังเก็บได้ครับลูมินิเก้ เฮอร์เนส เล่นกันสั้นๆกับเอ็มบัปเป้วันทูรอเพื่อนวิ่งนิดนึงแทงช่องมาที่เอ็มบัปเป้ลูกนี้จะได้ยิงหรือไม่ตวัดไปก็ไปติดบล็อกนิดนึงยังติดเนต้าอยู่แต่ว่าจะตามไปเก็บจังหวะ2ในฝั่งของฝั่งคุณแท็กนะครับแต่ยังไม่ทัน โอเคครับเพนี้ เดวี่ทุ่มไปก็ทุ่มไม่ดีเท่าไหร่ครับฝั่งคุณแท็กอ่านได้จะได้สวนแหละครับ ซอนหนึ่งมินโยกเข้าในมา แล้วได้ช่องลูกนี้ได้ช่องมาที่ฮาซาพลิกบอลพลิกหนึ่งจังหวะไหลมาที่เมสซี่วนซ้ายวนขวาจะบิดหรือไม่แล้วก็จะได้บิดแต่ว่าก็ยังไปติดบล็อกบิดเคอร์เลอร์ยังไม่ทำงานแหละครับทั้งซอนหนึ่งมินแล้วก็เลโอเนลเมสซี่ ยังยิงไม่ได้แหละครับในเกมนี้ แต่จังหวะ2แล้วเก็บได้ก็เสียอีกแล้วครับมาที่ฟิลิปลามออกซ้ายไปก็แทงช่องไม่ดีเท่าไหร่ครับมาที่ลูมินิเก้ลูกนี้แม่ก็ปล่อยบอลไหลไปเฉย อุ้ยอะไรครับเนี่ย มันขัดใจเนาะบางทีแบบเรากำลังทำเกมบุกแล้วแบบบางทีมันลึกเกินไปเนาะ มันก็ขัดใจเราแต่ว่าเราก็ต้องทำความเข้าใจนะว่ามันคือเกม โอเคมาที่เนมา ฟิลิปลาม วนซ้ายวนขวาก็ซื้อเกมรับแล้วก็ฟังคุณแท็กเล่นกับเวลาไปด้วยครับจังหวะนี้ แหมแต่ก็จ่ายออกข้างไปครับ จ่ายไม่แม่นเท่าไหร่72 นาทีผ่านครับยังเสมอกันอยู่ที่เอ้ยไม่ใช่เสมอดิเป็นคุณแท็กนะครับที่ออกนำอยู่2-1เกมเนี่ยถือว่าสูสีนะครับ เป็นฝั่งคุณชลทิศแล้วที่มีโอกาสยิงเยอะกว่าแต่ว่าโดนนำอยู่1-2ครับตอนนี้ก็มีการหยุดปรับเปลี่ยนเทคนิคแล้วครับในช่วงท้ายเกมถือว่าสำคัญมากๆนะครับสกอร์ห่างเพียงแค่ลูกเดียวทั้งคู่ก็ต้องการประตูแล้วครับฝั่งคุณแท็กก็ต้องการซื้อเกมรับ แต่ว่าการปรับเนี่ยเหมือนจะไม่ซื้อเกมรับนะครับเหมือนจะยังบุกเหมือนเดิม ไม่เล่นเกมรับส่วนฝั่งคุณชลทิศแหละครับต้องการหาประตูแรกหาประตูตีเสมอให้ได้ ดูนะครับการปรับเปลี่ยนเทคนิคของคุณแท็ก อันนี้เป็นหน้าจอของฝั่งคุณแท็กนะครับสุภชัย เสร็จเรียบร้อยนะครับรอฝั่งคุณชลทิศ คุณชลทิศเนี่ยคือชื่อจริงนะครับส่วนชื่อเล่นเนี่ยผมไม่รู้นะไม่ได้สอบถามมาแล้วก็เลย
Substitution on the field,
พากชื่อจริงไปเลยนะ
number 6,
โอเคปรับเปลี่ยนกันเสร็จเรียบร้อย
Karl-Heinz Rummenigge. Number 14,
มาดูครับว่าคุณชลทิศจะตีเสมอได้หรือไม่ลูกนี้เอาแล้วหลุดมาที่ซัวเรสจับบอลลูกนี้จะเล่นยังไงแล้วก็แปติดบล็อกแต่แล้วก็เขียวมาก่อนครับมาที่แตวครับเปลี่ยนแตวลงมาครับฝั่งคุณชลทิศแล้วก็มีเลเอา
Hazard. Number 23, Min.
มาแล้วหลุดมาที่ซัวเรสอีกแล้วก็โดนจิ้มไปก่อนโดนทำลายจังหวะไปยัง
Coming on the field, Suarez.
ยิงไม่ได้แล้วครับฝั่งคุณแท็ก
Number 20,
เลเอาครับจ่ายไปก็ไปติดวีล่าแล้วครับฝั่งคุณแท็กถือว่าอ่านเกมได้ดีทีเดียวครับในเกมนี้
Number 17,
ตรงนี้คลอสก็ไปถึงซัวเรสได้โมงแต่ก็
Number 11,
ยังไงหลุดออกหลังไปแล้วครับแต่ไม่แน่ใจว่าฉลับหรือเปล่า
Bale. Substitution.
ดูนะครับภาพช้าไปแคมแล้วครับเอ็ดคอสซิ่งได้โมงอ๋อโมงแล้วก็ไปฉลับกองหลังแล้วครับ เอาละครับได้ไปลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งอีกเพลหนึ่งของคุณแท็กจะขึ้น3ได้หรือไม่ถ้าขึ้น3นี้ก็เล่นสบายแล้วครับเอาแล้วคลอสไปลูกนี้เล่นงานที่เสาแรกแต่ว่าเก็บได้มาที่เนมา เอาละครับลูกนี้ อะไรวะคอริอาเหรอ อ่านไม่ชัดนะ แล้วมาที่ฟิลิปลามยกมาที่เบลครับเล่นกันสั้นๆ one two จะได้คอร์สลูกนี้ fake shot นิดนึงลูกนี้คลอสไปถึงโซเลสหรือไม่ก็โมงออกมาก่อนแต่จังหวะ2ยังเก็บได้แบ็คแฮมเบิ้ลกันโรนัลดินโญ่ได้ double touch จะปั่นก็ยังติดบล็อกแหมยังช่วยกันได้ดีเลยครับฝั่งคุณชลทิศยังไม่โดนลูกที่3แต่ตอนนี้ไม่สนใจไปกันต่อลูกนี้จี้มาแล้วครับที่เนมาจี้จี้จี้ออกมาแตวเบิ้ลออกซ้ายไปที่เมสซี่ซ้ายไม่เติมขวาไม่แต่งจะเล่นลูกนี้จะแทงช่องแต่ก็ยังติดอยู่ คุณแต๊กตัดได้แล้วครับ85 นาทีครับตอนนี้เหลืออีก5 นาทีก่อนจะทดเวลา จะเล่นยังไงครับโรนัลดินโญ่ คลอสมาตักมานิ่มๆก็โดนโมงสกัดออกมาก่อน ไม่ถึงเมสซี่ครับลูกนี้เมสซี่จี้ออกไปแล้วครับจี้มาคนเดียวไม่มีใครเข้าพอแล้วครับจี้มาจะขึ้น2ได้หรือไม่จ่ายไปก็แม่ไปติดเนต้าครับรีบไปหน่อยจังหวะนี้ จะได้สวนฝั่งคุณแท็กแล้วครับ จะจ่ายไปก็ไปติดจอเมนี่แลกกันเลยนะครับจ่าย
Two added minutes has been indicated.
เสียกันบ่อยๆครั้งเพราะว่าในช่วงท้ายเกมแบบนี้ก็ทั้งคู่พยายามจะเร่งแหละครับแต่ว่าก็ยังโดนดักกันทั้งคู่ตรงนี้ก็ไปทำฟาวล์แล้วครับ แล้วครับตอนนี้ก็ใกล้เวลานาทีบาปแล้วครับจะมีนาทีบาปหรือไม่ นะครับเกเรตเบล ตรงนี้เล่นสั้นๆมาครับฝั่งคุณแท็ก ได้ของบอลแล้วครับถือว่าได้เปรียบเลยทีเดียวไหลมาที่เกเรตเบลจะขึ้น3จะฝังได้หรือไม่ลูกนี้โคก็ติดเซฟแล้วก็จักรยานอากาศเคียวมาก่อนครับคอตากุต้าจะสวนได้หรือไม่แล้วก็หมดเวลาไปเลยครับสรุปว่าเป็นคุณแท็กครับชนะไป2-1คว้าแชมป์ DB 64 ทีมซีซั่น 12 ไปครองได้สำเร็จแล้วครับเกมเนี่ยถือว่าสูสีนะครับสู้กันได้สนุกเลยทีเดียวแต่ว่า มันต่างกันที่จังหวะจบนะฝั่งคุณแท็กถือว่าคมกว่าก็ win ไปแหละครับ ส่วนคุณชลทิศนะครับได้รองแชมป์ไปถือว่าสู้ได้เต็มที่แล้วครับในซีซั่นนี้ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube DB eFootball เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผม แล้วท่านใดที่สนใจสมัครลงแข่งขันก็ติดต่อมาได้ทางเพจที่ขึ้นไว้หน้าจอตอนนี้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ